อืม
ตื้อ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 
ระบายแล้วเลิกระบาย
ตาตาตา ตา ตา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 
อืมระบายหลายๆสีโอ้ยสวยสวยสวย
นี่
สวยโอ้ยสวยเถอะวะ
มาเทียบ
ครับผม ระบายค่อยๆอย่าให้ออกนอกกรอบค่อยๆครับผม
มาเทียบ เอาสีเหลือง
เออสีเหลืองนะครับโอ้ยสวยสวยสวย
มาเทียบ
ครับผม
มาเทียบตาไปเบิ้ง
อืมตัวระบายก้อนแม่จังสีระบาย
นี่
เออสวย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 
เอ๊ะอาจจะไปดึงทั้งทั้ง
เออได้แม่ระบายเองแต่ระบายเลยแต่ระบายทั้งไหนนะ
สีเราไปทางนี้
เออระบายกับระบายไป
สีเราไปสีเราไประ
บายหางเออ
นี่
อืม
ดึงดู